สวัสดีครับ คนอีสานบ้านนอก channel ครับผม บ่ได้ลงคลิปมาเป็นปีเนาะครับเนาะ บัดนี้สิมาเว้าเรื่องการเฮ็ดคลิป reels เนาะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้เฮ็ดไปในเพจคนอีสานบ้านนอกแล้ว แล้วมันสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาจากคลิป reels ได้แล้ว ซึ่งได้มื้อเช้านี้ เขาส่งปุ่มมาให้ตั้งค่าตั้งแต่ประมาณวันที่ 3 เนาะครับ 3 สิงหา 2-3 สิงหานี่ล่ะ ผมจำมื้อบ่ได้ดอก ฮู้แต่ว่าเดือนสิงหาเนี่ยครับ บ่เกินวันที่ 3 ดอก ส่งมาแล้ว บัดนี้ผมตั้งค่าไม่สำเร็จ ปุ่มตั้งค่าหายปั๊บ ขยับลงมาอยู่ข้างล่าง โอ้ย มันเฮ็ดตัดต่อบ่เป็นคือหมู่เนาะ เอารูปเอาหยังมาให้เบิ่งบ่ได้ ก็ฟังเอานะครับ คิดตามสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่เนาะ แต่ว่าคลิปผมมันมีโฆษณาเข้าทุกคลิปที่ลง หลังจากตั้งค่าโฆษณาบ่สำเร็จ ผมก็ถอดใจแล้วล่ะ โอ้ มันตั๋วบ่ เอาเงินเฮาซื่อ เอาโฆษณามาลงคลิปเฮาซื่อๆ บ่ แต่บ่ให้ส่วนแบ่งเฮา บ่ให้เงินเฮา ผัดมามื้อนี้ครับ วันที่ 20 เท่าใด 22 หรือ 23 บ่ฮู้ มื้อเช้านี่แหละครับ ผมเข้าไปเบิ่ง รายได้มาครับ ปุ่มสร้างรายได้จากคลิป reels โฆษณาจากคลิป reels ขึ้นไปอยู่ข้างเทิงครับ สร้างได้เด้ครับ ได้อีหลีครับ แต่ว่าของผมมันติดอยู่นโยบายของพาร์ทเนอร์เนาะ มันว่าเนื้อหาต้นฉบับน้อย มันติดเหลืองเลยเด้ บ่ฮู้ว่าอันใดล่ะต้นฉบับน้อย ผมก็พยายามหาทางแก้ไขเพื่อสิให้ได้โฆษณาตัวนี้มา ก็เฮ็ดไปทุกอย่าง ไลฟ์สด เฮ็ดหยังปั๊บ มันก็บ่หายเด้อครับ ตัวเหลืองๆ มันก็ขึ้นคือเก่าล่ะครับ เนื้อหาต้นฉบับน้อย แต่ว่าโฆษณารายได้เฮามันเข้ามา สำหรับมือใหม่ก็กดเข้ามาเบิ่งมาติดตามได้เลยครับ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่คือกัน กับผมเหมือนกับมือใหม่เด้ บ่แม่นปรมาจารย์เด้ ผมหัวก็ได้คลิป หัวก็ได้รายได้มื้อนี้แหละ เปิดรายได้ได้มื้อนี้ ก็เลยเอามาบอกสำหรับพี่น้องทางยูทูบเนาะ ที่เฮ็ด บางคนว่าติดเหลืองไม่สามารถสร้างรายได้ได้ อย่าไปเชื่อครับ ผมได้มาแล้วนี่ ผมจั่งกล้าเว้า อันเนื้อหาต้นฉบับน้อยน่ะ สร้างรายได้ได้ครับ ลงคลิปไปเลย ลง ลง ลงไปเรื่อยๆ เขาส่งโฆษณามาให้เราเองครับ ว่าแต่ผู้ติดตามที่หลายๆ เติบแหน่ 3,000 4,000 คลิปเฮาเบิ่งคนยอดเบิ่ง 400 500 วิว มันก็คือเฮาลงคลิปสม่ำเสมอ เขาก็ส่งมาให้แล้วครับ อีกเหตุผลหนึ่ง ถ้าอยากได้เลยก็คือ โฆษณาสตรีม มันจะมีสามช่อง ผู้ติดตาม 5,000 คนดูวิดีโอแบบออนดีมานด์หรือแบบไลฟ์สด 60,000 นาที แล้วก็คลิปยาว 3 นาทีขึ้นน่ะ ห้าคลิป ที่คุณแชร์ลงในเพจในเฟซของคุณน่ะ นั่นแหละครับ คันเฮ็ดครบตรงนั้นหมด มันสิมาอัตโนมัติ ซึ่งผมเฮ็ดครบมาแล้ว แต่ว่าโฆษณาสตรีมเขายังบ่ส่งมาให้ตั้งค่าเด้อครับ กะสะเดอสะเดอขึ้นมาถ่ายคลิปลงยูทูบมื้อนี้แหละครับ จั่งใดกะติดตามเด้อครับ สิมีข่าวสารมาอัปเดตเรื่อยๆ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านครับ มือใหม่คือผมนี่แหละครับ เฮ็ดไปโลดครับ แม่นเงินเฮาดอก เฮาบ่ได้ลงทุนเนาะ เติมเน็ตอยู่ หรือว่าบ่ลงทุนก็ได้เนาะ ก็เติมเน็ตก็เล่นเฟซก็ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เดี๋ยวสิตอบ EP หน้า คลิปหน้าครับ ถามมาครับ คำถาม โอ้ บ่ได้ลงคลิปโดนเลยเด้อครับ ยูทูบนี่ เป็นปีเลยครับ คิดคอนเทนต์บ่ออก ชีวิตบ้านๆ มันก็หลายช่องเนาะ ก็แล้วแต่เขาแล้ว เขาลง มันบ่มีเวลาถ่ายคือกัน คือเขานะครับ บ่มีเวลามานั่งตัดต่อ มานั่งถ่าย มาหาถ่ายคลิป ต้องลงทุกมื้อเด้ ลงคลิปจั่งสิมีคนเบิ่งเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคือเก่าล่ะครับ สวัสดีครับ